กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Reel Love ค่าย PG นะครับผม นะครับผมวันนี้เราเอาทุนมาที่700 บาทนะครับผม bet 30นะมาเปิดแรกกัน180เลยครับผมไปต่อฮะ ยังไงเข้าหรือเปล่า นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมอยากจะเล่นเกมแบบนี้นะครับผม add ไปเลยนะครับที่แอดทูตบอทนะครับผม ช่วงนี้ก็มีบอทบาคาร่าด้วยนะครับผม กำไรแบบเน้นๆทุกวันนะฮะ ถ้าสนใจก็ลอง add ไปสอบถามได้เลยนะครับที่แอดทูตบอทนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่400แล้ว พูดแป๊บเดียวเหลือ400แล้ว เต็มจอ450ฮะ มากลับมาทุนไปกันต่อ ทุนน้อย bet หนักครับผม เน้นผลลัพธ์ฮะ มายังไงสิ มาเปล่า โอ้ยังเงียบอยู่ฮะเหลือ500เข้าปะเนี่ย189 บาทโอเค มาฮะมาฮะ2 22 บาท27 บาท117 บาท27 บาท โอ้โห12 บาทหนักเลยอันนี้13 บาท โอ้อย่างเงียบครับผมมาหน่อย31 บาทโอ้โห free spin เข้าให้เล่นหน่อยสิ เข้าหน่อย 2,000 ก็ถอนแล้วเนี่ย มาหน่อยครับมาหน่อย2 ตัว27 บาท2 ตัวอีกแล้ว49 บาท เท่าไหร่เนี่ย315 บาท โอ้เงินจะหมดแล้ว กลับขึ้นมาได้เหลือ400อ้าวเข้าแล้วฮะ โอเค10 free spin ครับผม มา เรามาดูกันเลยดีกว่า ว่ามันจะแตกเท่าไหร่ แล้วเน็ตเป็นอะไรทำไมมันไม่โหลด ไปฮะมาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าจะแตกเท่าไหร่นะครับผม10หมุนนะมายังไง เปิดแรกว่าวไปก่อนฮะ2ก็ยังว่าวอยู่3ก็ยังว่าว4ก็ยังว่าวจะได้ free spin เพิ่ม1นะฮะไป เพิ่มตัวคูณไป30 บาท โอ้โหว่าวอีกแล้ว เท่าไหร่เนี่ยคูณ3 135 บาท เพิ่มตัวคูณไป เพิ่มรอบหมุนด้วยอ่ะ54 บาท เหลืออีก4หมุนฮะ จะแตกหรือเปล่า เพิ่มตัวคูณยับยับนะฮะแต่ไม่จ่ายฮะ คูณจังตังไม่จ่ายโอเคมาเต็มจออยู่ได้อยู่ฮะ3แถวเท่าไหร่วะ big win รางวัลก้อนโตฮะ702 บาทโอเคไม่แย่ เหลืออีก2หมุนนะยังได้ลุ้นอยู่ ยังได้ลุ้นอยู่ฮะยังได้ลุ้นอยู่ไป เท่าไหร่ เท่าไหร่คูณ7ด้วย4แถว รางวัลก้อนโตไป8เข้าไปแล้ว945 บาทครับผมโอเค เพียงพอต่อการเลิกแล้วครับผม แค่นี้แหละฮะที่ต้องการ บวกแล้วบวกมา1,000 กว่านะฮะวันนี้ โอเคครับผม เงินรางวัลรวม 1,896 บาทนะครับผมโอเคครับ
เอาละครับผมอย่าลืมนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับ add ไปเลยนะครับที่ LINE TRUTHBOT นะครับผม @TRUTHBOT นะฮะ ช่วงนี้มีแบบกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมแจกเงินแจกอะไรกลุ่มนำเล่นอะไรก็มีนะฮะอย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกกันนะครับผมไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย